กุ๊กกับภัทรทยอยเที่ยวสวัสดีครับ วันนี้อาทิตย์นี้เรายังไม่มีแผนจะไปไหนกันนะครับเดี๋ยวรอบนี้คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงรุ่นนี้ใช้น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด ลิตรนะครับถ้าเปลี่ยนกรองนะครับตามคู่มือ แต่เราก็ต้องเช็คดูตามตามแมวอีกทีหนึ่งนะครับเวลาเราเติมแล้ว เราก็ลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วก็ดับเครื่องดูนะครับว่าระดับน้ำมันมันอยู่ที่ขีดหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ของผมมันต้องถอดไอ้ชุดแข้งตรงนี้ออกก่อนนะครับกาดแข้งก่อน แล้วก็ก่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็จะ ทำการสตาร์ทเครื่องไว้สัก สองสาม นาทีนะครับให้น้ำมันมันอุ่นๆร้อนๆหน่อยมันจะได้ไหลออกง่ายสบายนะครับ เดี๋ยวมาใส่ถุงมือกันก่อนนะครับมือจะได้ไม่ลื่นนะจะได้จับน็อตอะไรสะดวกสะดวกสักหน่อย อ่าเดี๋ยวเราใส่ถุงมือแล้วมันก็จะจับน็อตหมุนน็อตอะไรง่ายขึ้นนะครับมันมีหน้าสัมผัสดีขึ้นนะ มันไม่ลื่น ก็ทำให้เราทำงานได้ไวขึ้น ข้อดีอีกอย่างของการใส่ถุงมือนอกจากมันจะไม่ลื่นจับถนัดแล้วนะครับ มันก็ทำให้มือเราไม่ค่อยร้อนนะครับเวลาโดนเครื่องร้อนๆนะ อันนี้เราก็ได้ถอดกาดแข้งเครื่องออกมาเลยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ แข็งแรงมากตัวนี้ เอาวางไว้ก่อนนะครับในนี้ ดูน็อตดีๆนะครับเดี๋ยวน็อตร่วงหาย ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราก็จะต้อง เปิดฝาตรงช่องเติมน้ำมันของเราก่อนนะครับมันจะได้ ไหลได้แบบสะดวกนะครับ เดี๋ยวก่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็จะเอา ถุงพลาสติกรองก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ เก็บง่ายนะไม่เปื้อนด้วย จะรองไว้อย่างนี้นะครับ ในการถ่ายน้ำมันนะ รอบนี้ผมก็ได้สั่งน็อตกับแหวนรองมาด้วยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนหลายรอบแล้วมัน หัวน็อตมันเริ่มสึกแล้ว นี่ ก็จะเป็นของตรงรุ่นนะครับมีแหวนรองมันในตัว โอเคนี่เราก็จะใช้น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ นี่เบอร์สิบสี่นะครับขัน ตาแข็งเครื่องตรงนี้นะ โอเคเราก็หมุนออกได้ตามปกติเลยครับ พยายามขันแบบนุ่มนวลนะครับ อย่าไปกระแทกออกนะ อ่า ตอนขันเข้าเราก็ไม่ได้ขันอะไรแน่นมากนะ ออกมาแล้วครับ อืม อ่า ผมก็จะทำแบบนี้ทุกรอบนะครับ ในการเอาถุงพลาสติกมาลองนะ โห ขุ่นดำ อันนี้ก็ระยะประมาณ ห้าพัน โลนะครับ ตัวนี้ ผมจะใช้อยู่ประมาณนี้ สี่พัน ถึง ห้าพัน โลนะต่อรอบ อ่า เดี๋ยวเราก็รอมันไปเรื่อยๆนะครับ ให้มัน ไหลหยุดไหลก่อนนะ เนี่ยถ้าเราอุ่นเครื่องก่อนที่จะ ทำการถ่ายออกมานะครับ มันจะ ไหลสะดวกนะครับ น้ำมันมันจะไหลสะดวก มัน มันจะไม่เป็นเหนืดๆเหนียวๆข้นๆนะ มันจะใสแล้วก็ไหลลงถุงเราได้แบบ อ่า มันหมดจดกว่านะครับ กรองนี่ส่วนมากผมก็จะเปลี่ยนทุกรอบพร้อมน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า แต่ปกติมันก็ใช้ได้นะครับ ได้เป็นหมื่นโลนั่นแหละ อาจจะเปลี่ยนสองรอบต่อครั้ง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสองครั้ง เปลี่ยนกรองครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนกรองเราก็ต้อง ถอดกรองออกมาแล้วก็เทน้ำมันเก่าออกด้วยนะครับ น้ำมันเก่าที่อยู่ในกรองนะ อ่า อย่างนี้นะ แบบนี้สะอาด มันจะสะอาดแล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วย แล้วเราก็ที่สำคัญเราไม่ต้องไปเสียเวลาล้างถาดรองแล้วนะ ทำเป็นถุงโอเลี้ยงไปเลย ห้ามทำร่วงนะครับ ร่วงแตกในงานหยาบเลยนะเนี่ย มีมือหมุนออกได้ไหม อันนี้ ใช้มือหมุนออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขันแน่นอะไรมากนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีตอนขันเข้านะ ตอนขันเข้าเราก็เอาแค่ตึงมือพอ ใช้มือเปล่าหมุนนะ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนครับ ผมรับประกันได้ เพราะผมทำอย่างนี้ตลอดไม่มีซึมนะครับ ไม่ต้องไปขันเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะ พังนะครับ ไอ้ตัวเกลียวมันอาจจะเสียหรือว่ากรองอาจจะเสียได้ บางทีเราขันแน่นจัดๆอะมันถอดไม่ออกนะครับ มันเดิมแบบเอาถุงรองไว้ แล้วก็นี่ คุมไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ ง่ายดี แล้วก็หมุนเลย มันจะได้ไม่หกเลอะเทอะนะ อ่า เห็นไหม มันจะมีน้ำมันอยู่ข้างในอีกนะ นี่เราก็ ทิ้งรวมกับน้ำมันเครื่องไปเลย ปล่อยไว้งี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะใช้เป็นกรองแท้ของ Suzuki นะครับ ประมาณนี้ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กว่าบาทนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็รอให้น้ำมันมันไหลออกมาให้หมดดีๆก่อนนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ ลองซื้อมาลองใช้เองนะครับเนี่ย เป็นเบอร์สี่สิบนะครับ ผมใช้เบอร์สี่สิบ ส่วนเบอร์ห้าสิบผมลองแล้วสำหรับผมผมว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ผมชอบเบอร์สี่สิบมากกว่า เราก็จะแกะ ซีลพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะ มันจะมีซีลหุ้มมาที เดี๋ยวเราก็ เติมน้ำมันเข้าไปในกรองนะ หยอดลงไปในนี้เลย สัก ครึ่งหนึ่งก็ได้ ก็เกือบเต็มครับ อ่า นี่ ทีนี้เราก็ ก่อนจะขันเข้าไปนะครับ เอาน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้ หรือให้ดีก็น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ นี่ ป้าย ป้ายให้รอบๆโอลิงตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีโอลิงอยู่นะ โอลิงครอบอยู่ เราป้ายก่อนเลย นี่ ป้ายให้ทั่วๆนะครับ ไม่ต้องป้ายเยอะมากครับ เหมือนแค่ว่าให้หล่อลื่นพวกโอลิงเวลาเราใส่เข้าไปนะ มันจะได้แบบไม่หนีบปิ้นออกมา มันจะพับออกมาอย่างนี้นะ ทำให้รั่วนะครับ ทำให้ซึม ไม่รู้กล้องเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีโอลิงอยู่นะครับเนี่ย รอบๆ ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าแปลนอย่างเงี้ย ถ้าเรามีผ้าสะอาดอะไรอย่างนี้ เราก็มาเช็ดเช็ดเช็ดรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปเลย แล้วก็ พอมัน หมุนจนสุดแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้แรงมือเรานะครับ ไม่ต้องไปใช้ไปแจอะไรขันนะครับ บิดให้ตึงมือพอนะครับ เนี่ยอยู่แล้ว อ่า แค่นี้คือพอนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ ผมทำอย่างนี้ประจำนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ พอเราออกเราก็มือหมุนออกได้ หรือ ถ้าเราเผลอ เราเผลอขันแน่นเกินไปนะ มันก็จะมีอุปกรณ์อีกอันนึงนะ หน้าตาประมาณนี้เนี่ย สวมเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ล็อกอย่างนี้นะ แล้วเราก็หมุนออกนี้ อ่า หมุนออกนี้ หรือหมุนเข้าก็ได้ หมุนเข้าอย่างนี้นะ เนี่ย ถ้ามันแน่นเกินไปก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้ ถ้ารอบไหนเราไม่ได้เปลี่ยนกรองนะ เราจะเอาเทน้ำมันเก่าออก เราเอาตัวนี้ขันออกใช่ไหมสมมติมันแน่นเราก็เอาผ้ารองผ้ารองกับตัวกรองเก่าเราก่อนนะ มันตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับมันอาจถ้ามันแน่นจริงๆไอตัวกรองเราจะเสียหายนะ อาจจะมีรอยถลอกหรือ รั่วก็ได้นะครับตัวนี้รอบนี้เราก็จะใส่น็อตตัวใหม่เข้าไปนะครับพร้อมแหวน เดี๋ยวก่อนอื่นเก็บอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่รีบเก็บไว้เราอาจจะ พลาดแบบว่าเผลอไปโดนทำมันคว่ำหกได้นะครับมันจะเลอะ นะครับเพื่อนๆพอ สมมุติเราขันเข้ามาสุดแล้วนะครับพอมันสุดแล้ว เราไม่ต้องไปดันต่อนะเราก็ ขันมาเพิ่มอีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็ได้หรือหกชั่วโมงก็ได้นะหมายถึงว่าครึ่งรอบ หรือหนึ่งส่วนสี่รอบก็ได้นะเพื่อมันตึงก็พอนะไม่ต้องแน่นอะไรมากขนาดนั้นเลย นี่อ่ะ ผมก็ขันอยู่ประมาณนี้นะ จากที่ว่าพอมันตึงปุ๊บเราก็ตั้งประแจให้เรามาตรงๆอย่างนี้นะ แล้วเราก็ขันมาประมาณสามชั่วโมงอย่างนี้ ประมาณครึ่งของครึ่งเนี่ยประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะ หรือถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ พอเราเติมน้ำมันเครื่องอะไรเสร็จแล้วเราก็รอดูสัก ชั่วโมงหรือจอดไว้ข้ามคืนอย่างเงี้ยเราก็มาดูว่ามัน หยดมันซึมไหมถ้ามันซึมเราก็ ย้ำเข้าไปสักครึ่งของครึ่งรอบก็ได้นะครับอ่าตามนั้นเลย เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ประกอบแข้งเข้าไปที่เดิมก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ไม่เปื้อนสักหยดเลยเห็นไหม วิธีนี้โอเคเลยนะครับ ขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องขันกรองเรียบร้อยแล้วก็ มาเติมน้ำมันเครื่องนะครับให้มัน มันจะมีขีดบนขีดล่างนะขีดบนขีดล่างบอกสองขีดนะ ขีดล่างคือต่ำสุดขีดบนคือสูงสุดนะครับเราเติมให้พอดีขีดบนก่อนนะครับเนี่ยขีดบนขวามือตรงนี้นะ ให้ระดับน้ำมันมันถึงขีดบนนะตอนนี้มันยังไม่ถึงนะครับเราก็เติมให้ถึง พอเราเติมเสร็จปุ๊บ เราก็เดินเครื่องครับสตาร์ทเครื่อง ทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาทีครับ แล้วเราก็ดับเครื่องแล้วก็มาดูระดับน้ำมันใหม่นะครับว่า มัน อยู่ขีดสูงสุดตามที่เราเติมไว้ที่แรกไหมนะครับพอเราดับเครื่องแล้วนะเราก็มา recheck อีกรอบ พอสมมติมันไม่ถึงขีดนะครับ เราก็เติมเพิ่มนะครับสาเหตุที่มันไม่ถึงขีดมันอาจจะแบบตรงกรองน้ำมันเครื่องแล้วครับเราเติมไว้ไม่ได้เติมเต็มนะมันก็เกือบเต็ม อ่ามันก็จะพร่องไปหน่อยหนึ่งเราก็เติมเพิ่มนะครับ เติมเพิ่มเสร็จปุ๊บ ถ้าอยากให้ชัวร์ของผมนะส่วนตัวผมผมก็จะสตาร์ทเครื่องดูอีกรอบครับ สตาร์ทเครื่องเสร็จ แล้วก็ดับเครื่องแล้วก็มา recheck อีกรอบ ว่าน้ำมันมันจะขึ้นมาถึงขีดบนหรือเปล่านะครับลองดูไป อ๋อครับเพื่อนๆ ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ สามนาทีแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยมารอดูกันนะว่า ระดับน้ำมันที่เราเติมไว้ที่มันพอดีขีดบนตรงนี้นะครับ มันจะกลับมาพอดีขีดบนเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้ามันไม่พอดีเราก็เติมเพิ่มนะครับ รอดูสักแป๊บนึงครับ ให้น้ำมันเครื่องมันไหลลงมาก่อนนะ อ่า น้ำมันเครื่องเริ่มไหลกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้คือไม่ถึงขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มนะ เติมเพิ่มให้มันถึงขีดบนนะครับ อ่า ไปดูกัน เติมเพิ่มให้ถึงขีดบนแล้วเราก็จะลองสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อีกสัก สองสาม นาทีเหมือนเดิมนะ แล้วก็กลับมาดูอีกรอบว่าน้ำมันเครื่องมันอยู่ในระดับที่เราโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็เติมเพิ่มลงไปนะครับ ข้อดีของ น้ำมันเครื่องที่มี หลอดแบบนี้นะครับ มีมันคือถ้าสมมุติวันไหนเราไม่มีกรวยนะครับ เราก็สามารถเติมได้นะ โดยไม่ต้องใช้กรวย สะดวกดีครับ แต่แบบนี้จะไหลช้าหน่อย ที่เห็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็นโมตุนนะครับ โมตุนก็จะแบบนี้แต่ว่ามันเป็นหลอดขึ้นมาอันใหญ่นะครับ อันนั้นเทง่ายสะดวกนะ ลงไวดี อ่า เดี๋ยวเราดูกันว่าถึงไหนแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวเติมเพิ่มอีกหน่อย เพิ่มอีกหน่อยนะ ได้หรือยัง อ่ะ อีกหน่อย อีกหน่อย แถม แถม คนไทยชอบแถมนะครับ <laughs> อ่า พอนะครับ ปึ๊บ อ่า ได้ขีดได้ระดับแล้วนะครับ เดี๋ยว เราลองสตาร์ทเครื่องก่อน เดี๋ยวก่อนสตาร์ทเครื่องอย่าลืมปิดฝานะครับเพื่อนๆ นี่ ถ้า ถ้าลืมปิดฝานะครับ <laughs> บอกเลยว่าบันเทิงนะครับ พุ่งนะครับ พุ่งกระจายเลยแหละ <laughs> อ่า ตอนปิดเราก็ไม่ต้องปิดแน่นอะไรมากนะครับ เราบิดมาให้ตึงแค่นี้แล้วเราก็ย้ำเข้าไปอีกนิดนึง กิ๊ก พอนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนครับ ไม่ต้อง ไปขันอะไรให้มันแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเกลียวมันจะเสียเอา เดี๋ยวฝามันจะเสียเป็นพลาสติกนะ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูอีกรอบ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้ recheck รอบสองนะครับ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ สองสาม นาที แล้วก็ พอดับเครื่องปุ๊บก็ทิ้งไว้สัก หนึ่ง นาที สอง นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมัน ไหลย้อนกลับลงมานะ อ่า เรามาดูกันครับ นี่เห็นไหม ต่ำกว่าขีดนิดนึงนะครับ คือแบบนี้ก็ต้องเติมเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับอย่าเยอะอย่าเยอะ เติมเพิ่มอีกหน่อยนึงก็คือพอเลยนะครับ อ่านี่ก็แทบจะเสมอขีดแล้วนะครับเนี่ย เกือบเสมอขีดแล้วอีกนิดนึง อ่าผมก็จะบีบเข้าไปอีกหน่อยนึงแล้วก็พอเลยนะครับไม่รีเช็คอีกรอบเลยนะครับเพราะว่ามันได้ระดับแล้ว
เพื่อนๆสำหรับท่านใดที่ว่า กังวลนะว่ามันจะรั่วจะซึมนะครับมีอีกหนึ่งเทคนิคมาฝากนะครับ ส่วนตัวผมถ้ากังวลว่ามันจะ รั่วจะซึมนะ กลัวไม่รู้ก็คือ ผมจะเอาทิชชู่มาลองไว้นะครับสักหนึ่งคืน เนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่เราขันกรองเข้าไปเนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ถ้าว่ามันรั่วมันซึมมันก็จะหยดลงกระดาษทิชชู่ให้เราเห็นเลยตอนเช้า ไม่งั้นก็ดูตามพื้นก็ได้ครับเนี่ยเราถ่ายเก็บไว้เลยก็ได้ถ้าไม่มั่นใจนะ ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรแห้งๆนี้รถเราไม่ได้ขยับอยู่แล้ว ถ้าเช้ามามันมีน้ำมันมีอะไรหยดตรงนี้ก็คือ มันซึมนะครับโอเค เสร็จแล้วอย่าลืมเอาออกนะครับพอเราเช็คแล้วมันไม่รั่วไม่ซึมอย่าลืมเอาทิชชู่ออกนะ <laughs> ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับไอ้วิธีถ่ายน้ำมันเครื่องตามแบบของผมนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอันไหนดีมีประโยชน์ก็ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าและสะดวกกว่าของผมก็ได้นะครับ ส่วนอันไหนที่ เพื่อนๆคิดว่ามันไม่โอเคก็ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับผมพร้อมน้อมรับคำติชมแล้วก็แก้ไขนะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ